ปีนี้เป็นปีที่ 3 นะครับ ในปีแรกเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก มีผู้เข้าร่วมมากกว่า 1,000 โครงการจากทั่วโลกนะครับ และในปีที่ 2 ก็เพิ่มเป็นถึง 2,500 โครงการนะครับ และสำหรับผู้ชนะในประเทศไทยนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จทั้ง 2 ปีเช่นเดียวกันนะครับ ในปีแรกได้เข้าไปผ่านเข้ารอบ Global Final Round นะครับ เป็น1ใน 16 ทีมสุดท้ายนะครับ และในปีที่ 2 ก็เป็น1ใน 27 ทีมสุดท้าย และปีที่ 3 นี่ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่ทีมไทยของเราจะประสบความสำเร็จ และได้ไปแข่งขันใน Global Final Round แล้วก็ชิงเงินรางวัล 1 ล้านเหรียญสหรัฐเช่นเดียวกันครับ ในปีนี้นะครับ ชีวาส The Venture เปิดกว้างให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่จากกว่า 30 ประเทศครับ ซึ่งสามารถก่อตั้งธุรกิจนะครับตั้งแต่ขั้นเริ่มดำเนินการถึงขั้นที่อยู่ในขั้นกำลังเติบโตนะครับ สมัครเข้าร่วมการแข่งขันได้ตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน 2559 ไปจนถึงวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ แล้วก็จะประกาศผลตัวแทนผู้ชนะของประเทศไทย ในวันที่ 16 มกราคม ปี 2560 ครับ
Highest pinnacle of success in the UK, followed by exporting their whiskey all over the world. But at the same time, they were doing it in a way that's socially responsible. They were working with hospitals, they were working with churches, and this is a long, long time ago.
คิดว่าปีแรกก็ถือว่าตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือเราอยากที่จะมาประกวดธุรกิจเพื่อสังคม ถ้าเกิดบริษัทหรือองค์กรนั้นๆกะจะทำในระยะยาวด้วย เพราะว่าเราไม่ได้อยากที่จะให้บริษัทไหนมาทำ support เกี่ยวกับ social enterprise แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเขาจะทำอย่างยั่งยืนด้วยหรือเปล่า นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ดีใจมากที่วันนี้ได้มีข่าวว่าจะมีปีที่ 3 เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนที่เราตั้งแต่ยุคนั้นน่ะคิดว่าเป็นช่วงแรก ๆ เลย
พี่ทิมคงคลุกคลีอยู่ในวงการนี้ในประเทศไทยตั้งแต่ มันเริ่มใหม่ๆประมาณ10 ปีที่แล้ว Social Enterprise เริ่มเป็น word ที่เข้ามาแบบเริ่มมีคนพูดถึงเริ่มมีคนเริ่มทำกัน ตอนนี้โครงสร้างที่จะสนับสนุน Social Entrepreneur เมืองไทยนะครับ
หลากหลายมากขึ้น สามารถที่จะปรึกษากันได้มากขึ้น ผมคุยกับ Jasperry ได้ คุยกับ Local Alike ได้ คุยกับคนนู้นคนนี้ได้ผมว่ามันเป็นการ ขัดเกลา ว่า ตัวตนของเราคืออะไรเขาว่าเขาคือ Airbnb หรือว่า Uber ที่จะมา disrupt sustainable tourism ในอาเซียนอย่างนี้ เพราะว่านั่นคือสาเหตุที่ผมคิดว่าเขาควรชนะปีที่แล้วเป็นต้นนี้
อยู่ตรงไหน มีที่ไหนไหมที่เป็นเหมือน beacon เลยที่แบบประเทศนี้ Social Enterprise เขาเจริญสุดๆไปเลย เราควรจะมองเป็นเยี่ยงอย่างกัน
มันขึ้นอยู่ว่าคุณเป็น social enterprise แบบไหน
ครับ
แล้วก็มีหลายแบบอย่างมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดผมว่าจะไปเรียนปีหน้าก็จะมี social enterprise Center of Social Enterprise ทำงานกับรองเท้า Toms ทำงานกับ one for one model โดยเฉพาะถ้าอันนั้นเนี่ยผมดูทั้งหมดแล้วก็คิดว่าสแตนฟอร์ดน่าที่จะไปที่สุด เพราะว่ามันคือ social enterprise แบบ one for one
ครับ <laughs> สามารถสมัครเข้าร่วมชิงเงินรางวัล 1 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ได้ที่ www.theventure.com นะครับ ซึ่งในเว็บไซต์จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับแคมเปญทั้งหมด รวมทั้งวิธีการสมัครและกรอกใบสมัครได้ทางเว็บไซต์นะครับ จะเปิดรับ สมัครในวันที่ 5 กันยายนนี้ และปิดรับสมัครในวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ แล้วก็ประกาศผลในเดือนมกราคมของปี 2560 นะครับผม นอกจากสมัครได้แล้วเนี่ยก็ยังมีบทสัมภาษณ์ของผู้ประกอบ การเพื่อสังคมที่ประสบความสำเร็จนะครับ รวมถึงคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลก ให้ได้ติดตามอัปเดตกันทุกสัปดาห์อีกด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะ ติดต่อเพื่ออยู่พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเรามีค็อกเทลสุดพิเศษนะครับคอยให้บริการเพื่อทุกท่านได้สนุกกันต่อ ท่านใดถ่ายรูปภายในงานแล้วอย่าลืม #ChivasTheVenture นะครับแล้วก็ #WinTheRightWay ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ The Venture ด้วยกันนะครับผมก่อนจะลากันไปนะครับขอเรียนเชิญตัวแทนผู้บริหารจาก Pernod Ricard Thailand นะครับคุณเควนตินจ็อบนะครับและคุณกฤษดาผู้ชนะ The Venture ปี 1 ปี 2 คุณอลิสและคุณนิวจากสยามออร์แกนิกนะครับขึ้นร่วมถ่ายรูปร่วมกันเลยครับผมขอเรียนเชิญครับ คุณทิมได้ไหมครับ เชิญครับเชิญ
พี่สิงห์ได้ไหมครับ